ฟลุดเดิม เละเละเละหมดผมชอบความเละ เละ
โย
หายเลย
สเพนโยนคิปเปอร์แท้จริงเจ้ามาสู้ข้าสิ โอ้ รถแตกครับ
ตอนนี้ริวสัมผัสได้ค่ะว่าฉันเห็นบาสกำลังอยู่เขาวงกตค่ะพวกฉันอยู่บนกำแพงไททันค่ะ
ไม่เป็นไร
ตายว่ะ เดี๋ยวเขียนแป๊บ
ลืมสัมผัสได้นะคะ ว่าอนัทกำลังจะตกใจแค่
ผมไม่เขียนกันเลยบาสเก่งวะ
อ้าวทำไมกูขึ้นไม่ได้โอ้ creeper มันจะมาหาแม่มึงเหรอ
คิปเปอร์อยู่ไหน
โอ้ทีทีทีจ้าโอ้ยฟิน
โอ้ฟลุตดอก วันนี้โอ้นายจงตายกับพร้อมครับ ตูไม่ตาย กูคือคนเหล็ก ยอดมนุษย์
ตูรู้ตูเห็น
ที่เก่งที่สุด
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
และตุหวานที่สุด <laughs> ไม่ใช่ ไม่ต้องบอกก็รู้บาสมาทางนี้
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> กูมีดินค่ะ
ค่ะ
ตูมีดินค่ะ
ค่ะ
ตูก็ จะตีทำไมอ่ะ มันไม่ดีเลยนะ
คิปเปอร์
<laughs> กี้แบบนี้ตูต้องตีมันตก
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูเห็นตูต้องตีมันตก ชิบหายแล้ว
ติดร้อย ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ เฮ้เร็วโยอะไรเนี่ยช่วยตกเอง ตกด้วยว่ะ ตู ตูม
กี้แตกค่ะ ตูได้ดัวคืนแล้ว นอกจากนั้น
ไปดู
สไปเดอร์แมนมึงมาได้ไง โอ้ดีนะมันเป็นมิตรตู
ดีนะ
ไปดูน้องนัท
อ้าวทำไมอ่ะ ตก กูอยากทำ
ฟอลโลเดอร์สไปเดอร์แมน
ไปดูน้องนัท
ทำไม
โตดูอยู่
ไปดูน้องนัท ไปแล้ว น้องนัทนะ น้องกดรีโมทนัทไป
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูเห็นตูมีตูดหวาน
เย็บแปลก เบียด สู้ creeper เดี๋ยวมาสู้กันเองวะโอ้โหข้างล่าง
ฟันแล้วน่ะ
creeper มัน3ตัว
ปึ๊บ เออจ้า
อาจารย์อาจารย์
เออจ้า โย่
อ้าวทำไมมันหลุดอ่ะ
เขาก็หลุด ตีกันจนหลุดเลยตู
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
โหลดมาใหม่ป่ะ
เอาอีกเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย มันดิ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
เดอะเมสโอ้โหผมดัดเมส
มันเดือดไหมตรงไหนวะ นับปัสสาวะยังขึ้นละ
ไปแล้วนะ ผมนี่ต้องไปก่อนบาสที่ด้วย เอาบาสไม่ได้ตายนี่หว่าแต่กูตาย
ไอ้หนูไอ้หนูลงไปลงไปลงไปไปเลย
ช่วยกูด้วย
ว้าว
ที่มีคำกิ๊บแตกชัวร์ๆครับ
ถ้าคุณถามว่าผมตัว คุณ
สวย
คิดถูก
สวย สวย สี่กว่า สวยสวยสวย
มึงต้องตาย
เย็ดเป็ด เย็ดเป็ดเย็ดเป็ด
ริวสัมผัสได้ว่าคุณต้องตก บอกแล้วคุณต้องตกแต่
ไปดูน้องนะ
ว่าตูต้องตีมันตก
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตัวเองก็ทำได้ อ้า อุ๊ย ชุด วู้ข้ามีดาบนะจ๊ะ จะสู้หรือจ๊ะแบบเละแล้วนะจ๊ะ
ตู
เห็นไหมที่มือข้าง creeper อยู่ข้างๆกูเลย
มาอีกตัวมาอีกตัวนั่นแหละสองตัวนั่นแหละไอ้หนูไอ้แหละ
โอ้ย
ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนู
ข้าไฟได้ โย
มาดูตรงนี้นะจะตายดู มันขับมาดีกว่านะบอกตูไม่อยากไปตูเสียตู ดูบัตรแล้วตูโดนตูอ้าวโอ้ยน่าเป็นตัวหมูแล้วตอนนี้โอ้ย ตูได้เป็นคนเสียสละออกไปนอกกำแพงแล้วมันสู้กับ
โอ้
creeper ไททันเอง ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ไปละบ๊ายบาย ไม่อยากไปอ่ะ
เบื่อ ตูกระเด็น
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
อยากโดนตีใช่ไหม อยากโดนตีนะ
เออนะหลังมาอะ เซิร์ฟแม่งสวยสวย
โย โย ข้าพระเอก
เฮ้ยดูของเป็นพระเอกโย่ ต้องเป็นโย
คิปเปอร์ระเบิดแบบพระเอกซะ
เอ๊ะเอ๊ะมึงไม่ได้แอมกูหรอก
แต่กูจะแอม
ไอ้ ตุ้ย
ตายโคตรเละเลยอะแบบอะ มาว่าแบบเละไหมอะ
สวยจะตาย
โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยเนี่ย เป็นผลงานที่คิปเปอร์ระเบิด
ได้สวยจริงๆเนาะ
สวยจนแม่โคตรเละเลย
มาละนะคิปเปอร์หลังนัด ข้างหลัง
ควาย ตกตาย
ตอนนี้คิปเปอร์มันไม่ค่อยมาตอนเช้าเลย ตอนประมาณ
ฟันรถต่อโอ้ย ดับเบิลสองมึงอย่ามา
ไปดูน้องนัดดิ
พี่คิปเปอร์โอ้ใช่ ตัวจริง เข้าไปเจอเลยตาย
ไปดูน้องนัด
ยัง
ไปดูน้องนัดแล้วแต่ให้หนูบนหัวแล้วหนูบนหัวแล้วหนูจะไป
อะไรนะ อะไรบนหู
แล้วหนูจะไปหาหมา
บาคิดเป็นต้นเองครับท่านผู้ชม
แล้วหนูเสียบมันให้
สวัสดีเข้าสู่ Thailand Championship เราจะมาซูมดูบาสกันนะครับ ตอนนี้เราเห็นบาสชัดแจ๋วเลยนะ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ โย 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 แค่ในนี้กูยังไม่เว้นอีกนะ
ตูรู้ตัวเองตูทำได้
ตูรู้ตัวเองก็ทำได้ กูทำได้ ตูต้องทำได้ ตูจะตุยตูด
อยู่ คิดมากเลย อ้าว
ตูชนะแล้ว ฮานาอย่าเทียบ
ฮาน่าอย่าเทียบนะต้องเทียบนะต้องถีบนะ
ดิ
ตูรู้ตัวเห็นตูทำได้
อย่าถีบหน้า
ตูรู้ตัวเห็นตูทำได้
ถีบขาไก่หนูไม่เหยียบละ
ตูรู้ตัวเห็นตูทำได้
หนูถีบนี่เลย
ตูรู้ตัวเห็น
อ๋อกัดขาเลย
ตูรู้ตัวเห็นตูทำได้
ตูเห็นแล้วบาส
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ไอ้หนูเอ้ย เทพเจ้าฟ้าประทาน
โอ้ยใคร
โอ้ยนั่นเป็นได้ ไม่ตัวละนั่นเป็นได้ตูม
อะไรวะเนี่ยใครเวท ท่านพระเจ้าท่านพระเจ้าจริงๆ ท่านพระเจ้าท่าน ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ ตูรู้ตูเห็น
บาสอย่าไป
ทำไม ตูรู้ตูเห็น
เฮ้ยท่านบาส ท่านบาส
มีอะไร
ไม่ท่านบาส
มีอะไร มีอะไรหรือ
ตาย
มีอะไรหรือ
ข้าเจ้า
มีอะไรหรือ
มีสิ
มีอะไรหรือ
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้ วันนี้ตอนนี้มาออกมานอกกำแพงแล้วเจอ ซอมบี้ไททันโย โย โย ซาลาบลา ฆ่าข้าซะไอ้หนูนั่นแหละฆ่าข้าซะ
มา รู้ไหมค่ะว่าเจ้าเปิดโหมดอะไร
ครับ
ถูกต้อง เพื่อจะให้ว้าตายในนั้น ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ยูฟาโรดามวยไทย ตูก็ตก แต่ตูตกไม่สุด
ฆ่าข้าซะไอ้หนู นั่นแหละดีมาก
ฟาโรดา เพื่อแดกกูซะ แดกกูซะดอดอดอ เออ เออ
น้ำโดนซอมบี้
เจ็บจนตาย
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
ตูรู้ตูต้องตีมันตู โอ้โห โคตรไกลโคตรไกลอ่ะ เก็บคลิปนี้ไปดูเปล่าเพราะมันไม่ได้แล้วมันเกินแล้ว38 นาทีเลย
หน้ากว่า
เฮ้ยฮาน่า
น่าลำบาก
เล่นกันนาทีครึ่งอ่ะ
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
โยคีปือตูมาตุยตูเจ้าแล้ว
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
อยู่ไหนข้าจะไปตูตูเจ้าแล้ว
ตูรู้ตูเห็นตูทำได้
รักนะ หนูอยากกลับให้เหม็นนะ
ตูรู้ตูเห็น
หนูอยากกลับลา
ตูรู้ตูเห็น
โอ้ย โอ้โหโอ้ยตัวเต็ม
เห็นไหม ทำแบบนั้นเหรอ
อา creeper
มันตุยข้าสิไอ้หนู ตุยข้าเลยอย่า
ตัวอะไรจะไปตุ๋ยเลย
ตูรู้ตัวเห็นตูทำได้ ตูรู้สึก
เห็นจริงเปล่า
เห็นจริงๆสิไอ้หนู
เห็นชื่อเขาไหม
ไม่เห็นไอ้หนู
นะไปดูน้องน้าหน่อยเด้ นะ ไปดูน้องนัท
อะไร ไม่
ไปดูน้องนัท แม่ไปดูน้องนัทแล้วหนูจะบอกแม่
ตอนนี้ค่ะผมกำลังเห็นเขากำลังปีนลำแขกอยู่นะคะ
มาเข้ามาทำไมอ่ะ
ตอนนี้ค่ะเขากำลังสู้กันอยู่นะครับ
We are the champion ตัวรู้ตัวเห็นตัวทำได้ตัวรู้ตัวเห็นตัวทำได้ตัวรู้ตัวเห็นตัวทำได้
ทับคิวตัวเองบ้างเลย
ทำไหม
ทำได้เปล่า ไม่ตัวเขียนผิด
น้าอยู่ไหนน่ะ
โย่ creeper อยู่ข้างหลัง
คิดว่าไม่ตุยตูดออก
ได้แบบสีละ
creeper ตุยตูดจ้ะ
มันไม่มี
creeper แม่งฆ่าพวกเราเองทุกคนเยอะ
เปิดไม่โหดจริงว่ะ
โคตรโหดอะ
รีเจนซี่อ่ะ
จบเพียงเท่านี้ไหมคลิปอะ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอจบเพียงท่านี้นะครับ โอ้ย creeper พงตา